ครับต่อไปท่านกรรมาธิการ เชิญท่านชยพลสะท้อนดี เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาครับผมชยพลสะท้อนดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหลักสี่จตุจักรพรรคก้าวไกลครับ สำหรับมาตราแปดนะมาตราแปดนะครับผม กระทรวงกลาโหมครับ อีกหนึ่งหน่วยงานลับแลซ่อนเร้นซ่อนเงื่อนที่ รายละเอียดก็ไม่ชัดเหมือนกันนะครับผมแบบเดียวกันกับที่ผมอภิปรายเรื่องของกรมนไปก่อนหน้านี้เลยครับมีการ ซ่อนงบหลายๆอย่างไว้ในเอกสารลับหลายๆจุดเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟังนะครับกับนิยายบทถัดไปของผมนะครับ คือเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน การอ้างความมั่นคงนะครับเพื่อที่จะซ่อนงบไว้ในเอกสารลับที่จะไม่ยอมเอามาให้ตัวกรรมาธิการได้ตรวจสอบเพื่อที่จะ เพื่อความมั่นคงของตัวเองอย่างยั่งยืนของตัวกองทัพเองนะครับ ตัวกองทัพนะครับมีการแยกการจัดซื้อจัดจ้างยุทโธปกรณ์นะครับในเอกสารที่เอกสารลับที่จะตีหน้าไว้ว่าลับแล้วก็ลงลายน้ำเป็นชื่อของกรรมาธิการไว้ด้วยนะครับเป็นเอกสารที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินราชการลับด้วยนะครับอันนั้นจะเป็นอีกก้อนหนึ่งแต่นี้เป็นเอกสารลับที่เป็นรวมรายละเอียดเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ที่ในเล่มงบประมาณเนี่ยปกติจะมีชี้แจงอย่างแค่บรรทัดเดียวเท่านั้นบรรทัดเดียวแล้วก็จะขอเบิกงบไปเลยเป็นเป็นหลักร้อยหลักพันล้านพอเข้ามาในห้องอนุกรรมาธิการนะครับก็เขายังใจดีเอาเอกสารมาให้ณวันนั้นที่มีการพิจารณาใช่ไหมครับเอาเอกสารมาให้แล้วก็เก็บคืนวันนั้นเลยไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้เอาออกไปนอกห้องไม่ให้เผยแพร่ไม่ให้อะไรกับมันต่อเลยและอย่างนี้ถามจริงนะครับเราจะสามารถตรวจสอบงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพได้ยังไงนะครับเอกสารก็หนายุทโธปกรณ์ก็เยอะนะครับเงินมูลค่าเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน เป็นเอกสารที่เก็บกลับอีกซะงั้นและยังยังไม่รวมกันกับเงินราชการลับอีกนะครับสี่ร้อยหกสิบเก้าล้านรวมกันทุกหน่วยงานภายใต้กระทรวงกลาโหมแล้ว ทีนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับมันคือสิ่งที่ทำให้มันยากต่อการตรวจสอบของกรรมาธิการนะครับแล้วก็ยากจริงๆนะครับกับการที่เราจะรู้ได้ว่ามันเป็นการใช้งบประมาณอย่างถูกต้องอย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่าแต่ทีนี้ผมยังอุตส่าห์จำข้อความบางส่วนออกมาได้นะครับไม่ได้หยิบเอกสารออกมานะครับผมยังอุตส่าห์จำเนื้อหาบางส่วนออกมาได้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับในสไลด์ถัดไป การซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในเอกสารลับนะครับที่ไม่ใช่เงินราชการลับเอกสารลับอะครับที่บอกว่าเป็นยุทโธปกรณ์ที่บอกว่าเผยแพร่ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงเลยจะให้กรรมาธิการดูด้วยตาเท่านั้นมือต้องได้นิดหน่อยแต่ห้ามเอาไปไหนห้ามเอากลับแล้วก็เอามาเก็บกลับเลยให้วันนั้นแล้วก็เก็บกลับในทันทีนะครับยกตัวอย่างก็จะมีอย่างเช่นเรื่องของฟูกเรื่องของกรวยเรื่องของน้ำกลั่นเรื่องของ Smart Classroom อย่างเงี้ยครับโดยสิ่งที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างนะครับที่เด็ดๆเลยเนี่ยก็จะมีอยู่สองอย่างคือเรื่องของที่นอนยางพาราครับ ที่นอนยางพาราที่ตัวกองทัพนะครับซื้อในราคา สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านเอ่อ สองพัน แปดร้อยแปดสิบห้า บาทต่อชิ้นนะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนบาท คือเปิดเว็บออนไลน์ก็เห็นแล้วครับว่าราคาจริงๆของมันน่ะอยู่ที่ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับแต่กองทัพเนี่ยไม่รู้ไปซื้อเว็บไหนนะครับเปิดแอปส้มเนี่ยเปิดเว็บส้มเนี่ยก็เห็นแล้วครับผมว่ามันราคาไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท และอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมอีกชิ้นหนึ่งที่ผมสงสัยเป็นอย่างยิ่งเลยครับ จัดซื้อกรวยแสดงทิศทางลมครับ คือซื้อกรวยอะไรกันครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อชิ้นอันนี้ของกองทัพเรือนะครับ search ในแอปได้เลยทันทีครับแอปส้มถ้า search ไปธรรมดาอันแรกที่ขึ้นมาเลยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ผมไปหาของอย่างแพงมาให้แล้วก็แบบแพงที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้แล้วจริงๆ สี่พันสามร้อย บาทครับ ซื้อแพงกว่ากันไปเกินมากกว่าสี่เท่าซื้อยี่สิบห้าชุดเป็นเงิน สี่แสนห้าหมื่น บาท ซื้อกรวยอะไรกันเยอะแยะครับวันนี้ผมถามจริงๆมันเป็นมันมันคือธงปลาคาร์ฟอะครับมันคือธงปลาคาร์ฟที่แบบเอาแขวนไว้เพื่อที่จะดูทิศทางลมแล้วก็ดูความแรงลมเท่านั้นมันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเบื้องหลังเลยสักนิด แต่ว่าไปซ่อนอยู่ในเอกสารลับครับที่มีรายการเยอะมากยาวมากแล้วก็เก็บกลับไม่ให้เราไปตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน อย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันยังมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนั้นอีกหรือเปล่าเพราะผมเองก็ยังได้ดูเอกสารนี้เพียงแค่แป๊บเดียวและนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปสไลด์ถัดไปเลยครับ นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของเงินราชการลับนะครับ ที่อ้างว่ามีกฎหมายความมั่นคงว่าห้ามเปิดเผย แต่ทีนี้นะครับมันไม่ได้มีกฎหมายอะไรนะครับที่ห้ามไม่ให้เปิดเผยกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะเรามีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างถูกต้องอยู่แล้วงบประมาณที่เป็นเงินราชการลับนะครับขอซ้ำๆขอทุกปีขอเท่าเดิมมาโดยตลอดนะครับในทุกหน่วยงานขอเท่าเดิมกันมาโดยตลอดค้างๆกันอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบเก้าล้านนะครับ คือไปใส่ไว้เป็นงบประจำไหมครับงบลับเป็นประจำขนาดนี้ไปใส่อยู่ในงบประจำเถอะครับผมเบิกตลอดเบิกเท่าเดิมตลอดและไม่มีการชี้แจงและไม่มีเอกสารอะไรบอกเลยพออยากจะจี้ถามขอหลักฐานเพิ่มเติมนะครับบอกว่าเขากลับตอบมาว่าให้เราไปถามสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแทน บอกว่าให้ไปถามให้ไปถามที่สตงแต่ทีนี้ตัวสตงเองก็ไม่มีอำนาจในการที่จะมาเปิดเผยข้อมูลของหน่วยงานอื่นเช่นกันไงครับ มันจะต้องเป็นหน่วยงานนี้นี่แหละที่เบิกเงินราชการลับไปที่มีหน้าที่จะต้องมาชี้แจงและเปิดเผยให้กับตัวกรรมาธิการได้เห็นในเชิงรายละเอียดว่าเอาไปใช้ทำอะไรและคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มงบประมาณจริงหรือเปล่าถ้าเกิดมันไม่มีเหตุผลสำคัญหรือไม่สามารถชี้แจงได้และการที่กรรมาธิการของเรานั้นอนุมัติงบก้อนนี้ไปไม่ต่างอะไรจากการตีเช็คเปล่าโดยไม่มีข้อมูลครับไม่มีข้อมูลอะไรประกอบทั้งสิ้นตีเช็คเปล่าอยากได้เงินเท่าไหร่ก็เอาไปอยากจะไปซื้ออะไรก็ซื้อกันไปเลยครับ ขอขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศครับผมอยากขอยกตัวอย่างสามหน่วยงานแล้วกันนะครับผมจะเป็นเรื่องของโรงงานเภสัชกรรมทหารเรื่องของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธเรื่องของโรงงานผลิตวัตถุระเบิดทางระเบิดทางทหารนะครับที่เมื่อดูงบทางการเงินของสามหน่วยนี้ถ้าเกิดดูย้อนกลับไปจนถึงปีหกสี่นะครับก็จะเห็นว่ายังมีเงินสดคงเหลืออยู่ในหน่วยงานอยู่นะครับมีเงินสดที่ฝากธนาคารไว้มีเงินสดที่ฝากกระทรวงการคลังไว้แล้วก็มียอดของลูกหนี้ที่ยังไม่ได้ใช้หนี้อยู่นะครับซึ่งรวมๆกันก็ตามในสไลด์เลยนะครับของสามหน่วยงานตรงนี้ทีนี้คือในปีหกหกล่าสุดนะครับที่เช็คมาก็คือมีเงินรวมกันอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นเงินสดค้างอยู่ในแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีเงินมากถึงห้าร้อยสี่สิบสี่ล้านบาท แต่ประเด็นคือในปีหกเจ็ดเนี่ยครับยังมาขอเงินเพิ่มอีกครับขอเงินเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบแปดจุดหก ล้านบาท คือเมื่อไหร่มันจะสามารถรันได้ด้วยตัวเองนะครับธุรกิจทั้งหมดนี้ที่ทำอยู่และอย่างหนึ่งนะครับธุรกิจทั้งหมดตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะ outsource ไปให้คนอื่นได้หรือเปล่าครับอย่างเช่นโรงงานเภสัชกรรมทหารนะครับ คือทำเป็นแค่ยาใช้ภาคสนามมันก็คือยายาแบบแผนยาที่มันใช้สามัญประจำบ้านนะครับมันสามารถที่จะไปซื้อกับโรงงานอื่นๆได้ไหมจะเอาไปอุดหนุนสยามไบโอไซน์ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับถ้าเกิดจะมีงานมีสินค้ามีชิ้นงานที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆมากกว่าการที่แบบว่าเอามาให้กองทัพทำกันเองและสุดท้ายก็ไม่ได้สามารถเอาไปต่อยอดต่อผลประโยชน์อะไรได้นั่นไหนจะเรื่องของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธแล้วก็เรื่องของโรงงานผลิตวัตถุระเบิดทางการทหารอีกนะครับทำไมทบใช้เองอยู่คนเดียวเหรอครับคือไม่สามารถที่จะเอาไปไว้ภายใต้ร่มของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศให้เขาได้มีเงินมีงบประมาณในการที่จะดูแลเรื่องของการวิจัยและการผลิตอาวุธแล้วก็วัตถุระเบิดอย่างนี้เลยเหรอครับ และสุดท้ายตัวสทบเองก็ต้องมาจมปักกับกำไรแค่ปีละแปดล้านหกล้านกับค่ากับค่าสอนนักบิน ยู เอ วี อย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับทั้งหมดนี่แหละครับ มันคือประเด็นที่ผมทำไมจะต้องมาตั้งคำถามว่าการที่มาอ้างเรื่องของความมั่นคงเพื่อที่จะไม่เปิดเผยและไม่ชี้แจงเอกสารงบประมาณต่างๆเนี่ยครับมันเพื่อความมั่นคงของใครกันแน่มันคือเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติหรือความมั่นคงของตัวกองทัพเองความมั่นคงของความมั่นคงของคุณอย่างยั่งยืนของตัวกองทัพเองนะครับ ในเอกสารลับนะครับผม มันก็จะมีซ่อนพวกแบบของพวกของที่มันไม่ใช่ของลับแน่นอนนะครับของที่ไม่ใช่ของลับแน่นอนแต่ก็เอาไปซ่อนไว้กับยุทโธปกรณ์ลับๆทั้งหลายทั้งเรื่องของรถกระบะรถหัวลากรถตักดินรถดูดน้ำอย่างเงี้ยครับมันเป็นยุทโธปกรณ์ลับยังไงครับ สิ่งเหล่านี้คือคือกลัวว่าใครจะรู้เรื่องเหรอครับคือมันลับแค่จากประชาชนเท่านั้นแหละครับเหมือนกองทัพไม่อยากรู้ไม่อยากให้ประชาชนรู้ครับว่าเอาเงินน่ะไปซื้อรถตักดินไม่อยากให้ประชาชนรู้เอาเงินไปซื้อรถกระบะเล่น เรารู้กันหมดแหละครับเอาจริงมันก็เห็นกันหมดแหละครับและคนที่ท่านซื้อยุทโธปกรณ์มาเนี่ยซื้อมาจากต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยต่างประเทศเขาก็รู้หมดทุกคนเขารู้หมดแต่กลับเป็นว่าประชาชนคนไทยที่เป็นเจ้าของภาษีเนี่ยครับกลับเป็นคนกลุ่มเดียวที่ไม่รู้ว่าภาษีทั้งหมดเนี่ยเอาไปใช้ซื้ออะไรแล้วเอาไปใช้ทำอะไรรู้แค่ว่ามันคือเรื่องของความมั่นคง แต่ก็ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เห็นแล้วมันก็คือแค่เพื่อความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนของพวกท่านเท่านั้นเองแหละไงก็ฝากฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับต่อ